พลอยชิดจันทร์ล่องเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย อลังสมฐานะคุณนายหมื่นล้านพลอยชิดจันทร์หอบครอบครัวล่องเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ทั้งสวยทั้งเก่งแถมขยันสุดๆอีกด้วยสำหรับนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์เพราะนอกจากงานในวงการแล้วพลอยยังมีอีกหลายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โปรเจกต์หมู่บ้านจัดสรร ธุรกิจเครื่องหนัง ธุรกิจอาหารส่งออก ธุรกิจผลไม้สดอบแห้ง และอื่นๆ เรียกได้ว่ารวยตาแตก ล่าสุดพลอยชิดจันทร์พร้อมด้วยสามีสุดเลิฟ เคนหุง พาลูกๆ และครอบครัวหลายสิบชีวิต จัดทริปท่องเที่ยวล่องเรือสำราญใช้ชีวิตสุดหรูหรากลางทะเล ถือเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยทีเดียว แน่นอนว่าภาพที่สาวพลอยเปิดเผยผ่านอินสตาแกรมดูหรูหราอลังการสุดๆ ครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และยังมีเครื่องเล่นทำกิจกรรมสารพัด